สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูภารกิจการเข้าตีนะครับของปตอขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับวังแท่นนะครับแบบลากจูงนะครับ ครับตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายเข้าไปแนวหน้านะครับภารกิจเรา คือภารกิจการเข้าตีนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้เป็นการปพอให้กับ ทหารราบนะครับทหารราบจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ
ระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร ทิศทาง เก้านาฬิกา เก้านาฬิกาตรงใจหนึ่งทราบ บอกข้าศึก ระยะ ห้าสิบ เมตรทิศทางเก้านาฬิกา
ตอนนี้ก็ตรวจพบอากาศยานข้าศึกนะครับกำลังบินเข้ามานะครับ ตอนนี้ ก็ระวังป้องกันอยู่นะครับระวังป้องกันอยู่นะครับ พบอากาศยานเมื่อไหร่ก็สามารถทำการยิงได้นะครับ สำหรับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด ยี่สิบ มม นะครับแบบวางแท่นลากจูงนะครับสามารถหมุนรอบตัวเองนะครับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับตอนนี้ก็ทำการ หมุนรอบตัวเองนะครับหนึ่งรอบนะครับก็ทำการระวังป้องกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นกล้องเล็งนะครับของปตอ ยี่สิบมิลลิเมตรแบบวางแท่นนะครับนี่ครับ มุมมองของพลเล็งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับพลเล็งก็ทำการ ตรวจ